ถ้าพูดถึงภพภูมิต่างๆ ในทางพุทธศาสนานะครับ จะมีอยู่ภพภูมิหนึ่งที่ซับซ้อนแล้วก็น่าทึ่งมากๆเลย นั่นก็คือภพของอสูรครับ คือหลายคนอาจจะนึกว่าเป็นแค่ปีศาจหรือเป็นศัตรูของเทพเจ้าเฉยๆ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยพวกเขาคือภาพสะท้อนที่ทรงพลังมากๆ ของจิตใจคนเรา จิตใจที่เต็มไปด้วยความอิจฉาริษยา ความอยากได้อยากมี แล้วก็ความทุกข์ที่มันซ่อนอยู่ลึกๆ ใต้ความร่ำรวยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันแบบทุกแง่มุมเลยนะครับ เราจะเริ่มจากการทำความเข้าใจสภาวะจิตของอสูรกันก่อน จากนั้นก็จะพาไปดูวิมานของพวกเขาที่บอกเลยว่าเต็มไปด้วยความทุกข์ แล้วก็ไปสำรวจสงครามชิงสวรรค์ที่ไม่มีวันจบสิ้น ไปหาคำตอบกันว่าชัยชนะที่แท้จริงเนี่ยมันมาจากไหนถ้าไม่ใช่กำลัง และสุดท้ายเลย เราจะมาดูกันว่าตำนานเก่าแก่นี้มาสะท้อนภาพอะไรในโลกยุคปัจจุบันของเราบ้างครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย เทพผู้ไม่รุ่งโรจน์ เรามาลองถอดรหัสสภาวะจิตของอสูรกันดีกว่าครับ ลองถามตัวเองดูนะครับ เคยรู้สึกแบบนี้กันไหม เวลาที่เห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ แล้วลึกๆในใจเรากลับรู้สึกว่า เฮ้ย นั่นมันเป็นภัยคุกคามต่อเรา ความรู้สึกแบบนี้แหละครับ มันคือประตูบานแรกที่เปิดไปสู่โลกของอสูรเลย คือจริงๆ แล้วคำว่าอสูรเนี่ย ความหมายมันลึกซึ้งกว่าที่เราคิดกันเยอะเลยนะครับ มันไม่ได้แปลตรงๆว่าผู้ต่อต้านเทพนะ แต่ความหมายจริงๆ ของมันคือ ผู้ไม่รุ่งโรจน์หรือผู้ที่ไม่สว่างครับ ซึ่งมันชี้ไปที่สภาวะข้างในเลย คือจิตใจที่มันมืดมน ไม่มีความสุขจริง ๆ อยู่ข้างใน ไม่ใช่เพราะไปรบกับใครนะ แต่เป็นเพราะความมืดในใจของตัวเองแท้ๆเลย แล้วมันก็มีสำนวนไทยคำหนึ่งนะ ที่สรุปสภาวะของอสูรได้แบบเป๊ะที่สุดเลย นั่นก็คือคำว่าหน้าชื่นอกตรมครับ คือภายนอกเนี่ยอาจจะดูยิ่งใหญ่ ดูมีอำนาจมาก แต่ข้างในน่ะ โอ้โห มันแหลกสลายเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน แล้วอะไรล่ะ คือเชื้อเพลิงที่คอยเผาไหม้จิตใจของอสูรอยู่ตลอดเวลา อืม หลักๆ เลยนะครับ มีอยู่ สาม อย่างด้วยกัน อย่างแรกเลยก็คือ อิจฉา หรือความอิจฉาริษยาเวลาเห็นคนอื่นได้ดีกว่า อย่างที่สองคือมานะ คือความถือตัว ทะนงตน แล้วก็อยากจะแข่งขันเอาชนะอยู่ตลอดเวลา และสุดท้ายครับ โทสะ ความโกรธ ความเกลียดชัง ที่มันเกิดมาจากความไม่ได้ดั่งใจ มาถึงส่วนที่ สอง กันครับ วิมานแห่งความทุกข์ ตรงนี้ล่ะครับที่เราจะเห็นความขัดแย้งที่มันน่าสนใจมากๆ ระหว่างความร่ำรวยมั่งคั่ง กับความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ คือที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือภพของอสูรเนี่ยไม่ได้แห้งแล้งกันดารเลยนะครับ กลับกันเลย มันคืออาณาจักรที่มั่งคั่งสุดๆ ตั้งอยู่ใต้เขาพระสุเมรุ มีเมืองใหญ่ตั้ง สี่ เมือง สร้างจากทองคำประดับด้วยแก้ว เจ็ด ประการ มีระบบการปกครอง มีกองทัพเป็นเรื่องเป็นราว ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันเกิดจากผลบุญที่เคยทำไว้นะครับ อย่างเช่น การให้ทาน แต่มันเป็นบุญที่ไม่บริสุทธิ์ไงครับ คือทำไปเพราะอยากจะเอาชนะ อยากจะโอ้อวดคนอื่น แต่ไอความมั่งคั่งทั้งหมดนั่นน่ะ กลับนำมาซึ่งความเจ็บปวดครับ จุดที่เป็นตัวจุดชนวนเลยก็คือต้นไม้ที่ชื่อว่าจิตตปาตลี หรือก็คือต้นแคฝอยในภพของพวกเขานั่นแหละ คือพอต้นไม้นี้มันออกดอกเมื่อไหร่ ดอกของมันจะไปเหมือนกับต้นปาริฉัตรบนสวรรค์ไม่ได้ แล้วมันก็เลยกลายเป็นเครื่องย้ำเตือนสุดเจ็บปวดถึงสิ่งที่เคยเสียไป จากวิมานทองคำมันเลยกลายเป็นวิมานแห่งความทุกข์ที่มีแต่ความขัดแย้งแล้วก็ความหวาดระแวงใส่กัน เราต้องบอกก่อนนะครับว่าคำว่าอสูรเนี่ยจริงๆ ไม่ได้มีแค่แบบเดียวนะ แต่มันเป็นเหมือนสเปกตรัมของความทุกข์เลยครับ มีตั้งแต่ระดับ top top อย่างเทวอสูร พวกนี้มีอำนาจเหมือนเทพเลย แต่ในใจนี่เต็มไปด้วยความอิจฉา รองลงมาก็เป็นเปรตอสูรที่ต้องทรมานจากความหิวกระหายอย่างหนัก ไปจนถึงชั้นต่ำสุดที่เรียกว่านิรยอสูรที่ต้องไปทนทุกข์อยู่ในนรกที่หนาวเหน็บเลยครับ โอเคครับ มาถึงส่วนที่ สาม กัน สงครามเพื่อสวรรค์ หรือก็คือความขัดแย้งที่ไม่มีวันจบสิ้นนั่นเอง และสงครามนี้มันเริ่มมาจากไหน คือเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ แต่ก่อนเนี่ยพวกอสูรเคยอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์กับพวกเทวดาดีๆ นี่แหละ แต่แล้วพระอินทร์ก็วางแผนจัดงานเลี้ยงใหญ่โตเลยครับ แล้วก็มอมเหล้าพวกอสูรจนเมาแอ๋กันหมด พอได้ทีก็จับอสูรทั้งหมดเนี่ยทุ่มลงมาจากยอดเขาพระสุเมรุเลย พอตกลงมาถึงตีนเขาตรงไหน ตรงนั้นก็กลายเป็นภพของอสูรเป็นอาณาจักรใหม่ของพวกเขาไป ดังนั้นนะ ประเด็นที่สำคัญมากๆเลยก็คือ สงครามนี้มันไม่ใช่ว่ารบกันครั้งเดียวแล้วจบนะครับ แต่มันกลายเป็นวัฏจักรเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะต้นจิตตปาตลีออกดอกทีไรก็เป็นสัญญาณให้ยกทัพไปรบทุกที มันเป็นสงครามที่ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยอย่างอื่นเลย นอกจากบาดแผลในใจ เขาไม่ได้รบกันให้ตายไปข้างหนึ่งนะ การแพ้ก็แค่หมายถึงการถอยทัพกลับไป แล้วก็รอวันกลับมาสู้ใหม่ เอาล่ะครับ ทีนี้เรามาถึงส่วนที่ สี่ ซึ่งน่าจะเป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ชัยชนะด้วยความสงบ บทเรียนที่ลึกซึ้งมากๆ จากสงครามระหว่างเทวดากับอสูรครับ คือมันมีเรื่องเล่าอยู่ในพระสูตรหนึ่งชื่อว่าเวปจิติสูตร เรื่องมีอยู่ว่าหลังจบสงครามครั้งหนึ่งเนี่ยท้าวเวปจิตติซึ่งเป็นจอมอสูรก็ถูกจับตัวได้ครับ แล้วในขณะที่ถูกมัดอยู่นั่นแหละ โอ้โห ก็ด่าพระอินทร์แบบสาดเสียเทเสียเลย ด่าไม่หยุดเลยครับ มาตลีซึ่งเป็นสารถีของพระอินทร์เห็นแบบนั้นก็ทนไม่ไหวแล้วครับ ก็เลยเข้าไปทูลถามพระอินทร์ว่า ฝ่าบาททำไมถึงทรงอดทนให้เขาด่าแบบนี้ล่ะครับ เป็นเพราะว่ากลัว หรือว่าเพราะอ่อนแอเหรอครับ และนี่คือคำตอบของพระอินทร์ครับ ท่านตอบว่า ผู้ที่ไม่โกรธตอบคนที่กำลังโกรธอยู่ คนนั้นแหละคือผู้ชนะในสงครามที่ชนะได้ยากที่สุด แล้วท่านก็พูดต่อว่า เราไม่ได้อดทนกับเวปจิตติ เพราะเรากลัว แต่คนมีปัญญาอย่างเราจะลดตัวไปต่อกรกับคนพาลทำไมกัน โห นี่คือบทสรุปที่แบบสุดยอดมากเลยนะครับ ว่าอำนาจที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ใช่กำลัง แต่มันคือความอดทนหรือที่เรียกว่าขันติ แล้วก็ปัญญาต่างหาก มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ อสูรท่ามกลางพวกเรา เราจะมาดูกันว่าตำนานโบราณเรื่องนี้ มันอยู่ในโลกสมัยใหม่ของเรายังไง เรื่องราวความขัดแย้งระหว่างเทวดากับอสูรเนี่ยนะครับ มันได้กลายมาเป็น อุปลักษณ์หรือว่าภาพเปรียบเทียบทางการเมืองที่ทรงพลังมากๆเลย คือฝ่ายที่อยากจะท้าทายอำนาจเก่า ก็มักจะวาดภาพให้คนที่มีอำนาจอยู่แล้วเนี่ยเป็นเหมือนเทวดาที่ช่อฉันไม่ดี ในขณะเดียวกันฝ่ายที่มีอำนาจอยู่แล้ว ก็จะมองกลับไปว่าพวกที่มาท้าทายเนี่ยแหละคืออสูรที่จะมาสร้างความวุ่นวาย มาทำลายความสงบสุขของสังคม นอกจากเรื่องการเมืองแล้วนะ เรายังเห็นภาพของอสูรเนี่ยแทรกซึมอยู่ในวัฒนธรรมไทยเต็มไปหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพวาดบนฝาผนังเล่าเรื่องสงครามเทวดากับอสูรอย่างที่วัดสุทัศน์นี่ชัดมาก หรือจะเป็นงานปั้นอสูรแบกตามฐานเจดีย์ต่างๆ อันนี้เป็นสัญลักษณ์เลยนะว่าพลังแห่งความวุ่นวายเนี่ยถูกสยบไว้ด้วยอำนาจของพระธรรม หรือแม้กระทั่งความเชื่อเรื่องพระราหู ที่คนไทยเราบูชากันเยอะมาก เพื่อให้ท่านช่วยปัดเป่าเรื่องร้ายๆ แล้วก็เสริมบารมีให้ เพราะฉะนั้นแล้ว บทเรียนที่สำคัญที่สุดจากเรื่องราวทั้งหมดของอสูรก็คือ ไม่ว่าอำนาจหรือความร่ำรวยภายนอกมันจะมากมายแค่ไหน มันก็จะไร้ความหมายไปเลย ถ้าหากว่าจิตใจข้างในของเรายังคงเป็นเหมือนสนามรบที่เต็มไปด้วยความอิจฉาริษยา และความโกรธแค้นไม่จบสิ้น และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันก็คือ สมรภูมิที่แท้จริงที่เราต้องต่อสู้เนี่ย มันอยู่ที่โลกภายนอก หรือว่าจริงๆ แล้วมันอยู่ข้างในใจของเรากันแน่ครับ